สำหรับท่านที่กำลังจะมองหาที่ที่จะทำโรงงานอุตสาหกรรมนะครับที่เป็น mini factory นะและเป็น green factory ด้วยเช่นกันนะครับคลังสินค้านะครับจุดกระจายสินค้าหรือห้องเย็นนะครับที่นี่เป็นที่ที่สวยมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมมาร์คเช่นเคยนะครับใน YouTube Channel ของ Land's Mark นะครับ Facebook Land's Mark เช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมกด subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อรอรับการแจ้งเตือนนะครับและท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเพจของเรานะครับวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลชะแมบอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับและอยู่ไม่ห่างเลยนะครับจากถนนพหลโยธินเพียงแค่1 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ทันทีที่ท่านวิ่งมาจากกรุงเทพนะครับผมแปลงของเราจะอยู่ซ้ายมือนะครับเจอปั๊มปตทและท่านจะเจอตลาดน้ำทุ่งบัวชมนะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาครับผ่านอบตสนับทึบนะครับแล้วก็ตรงเข้ามาจะเจอสามแยกนะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วก็วิ่งตรงเข้ามาเพียงแค่ 3.5 กิโลเมตรนะครับก็จะถึงจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับบนเส้นอย1023นะครับแปลงของเราติดกับถนนลาดยางอย่างที่ท่านเห็นแบบนี้เลยนะครับ ผมมีโครงการใหม่นะครับที่จะมาแนะนำให้ทุกๆคนโครงการของเราชื่อว่า FACTORIA นะครับซึ่งเป็นที่ดินขนาด 32 ไร่นะครับแบ่งออกเป็นทั้งหมด 32 แปลงนะครับแปลง A นะครับอยู่ฝั่งซ้าย 16 แปลงนะครับแล้วก็แปลง B นะครับอยู่ฝั่งขวามืออีก 16 แปลงนะครับ2แปลงเนี้ยนะครับโฉนดฝั่ง A มีโฉนดเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนฝั่ง B เดี๋ยวโฉนดจะออกประมาณเดือนหน้านะครับเราเปิดขายแปลง A ก่อนนะครับแปลง A มีทั้งหมด 16 แปลง ส่วนด้านหน้าของแปลง A1 จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าแปลงอื่นๆนะครับก็คือขนาด 1 ไร่กับ 87 ตารางวานะครับส่วนแปลงถัดไปนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 209 ตารางวา ท้ายแปลงก็คือขนาด 204 ตารางวานะครับ ท่านจะเห็นว่าถนนที่อยู่ในโครงการกว้างมากๆครับกว้างทั้งหมด 13 เมตร และแน่นอนนะครับท่านเห็นเสาไฟฟ้านะครับผมอยู่ด้านข้างซ้ายมือและก็ขวามือของผมตรงนี้นะครับเป็นไฟ 3 เฟสนะครับเราเดินระบบไฟ 3 เฟสให้นะครับแล้วก็มีน้ำประปาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่นี่ถือว่าเป็นที่ที่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับแล้วก็พร้อมมากๆเลยนะครับที่สำคัญเราถมที่ให้เรียบร้อย แล้วก็มีคานกั้นดินอยู่ด้านข้างของแปลงและก็ท้ายแปลงด้วยนะครับโครงการ Factory ให้ความสำคัญมากๆนะครับกับสิ่งแวดล้อมนะครับเรามีการสร้างคานกั้นดินนะครับเพื่อไม่ให้ดินนะครับไหลไปยังแปลงอื่นนะครับคานกั้นดินนี้มีความสูงอยู่ที่ 1.5 เมตรนะครับผมอยากจะพาทุกท่านเข้ามาดูแปลงข้างในตามผมมาครับ ที่แปลง A เนี่ยขนาด 1 ไร่กับ 87 ตารางวานะครับ และก็ต่อไปก็คือขนาด 209 ตารางวานะครับ หน้ากว้างของแปลงโดยเฉลี่ยนะครับผมจะอยู่ที่ 29 เมตรนะครับผมส่วนความลึกอยู่ที่ 28 เมตรนะครับ เช่นเดียวกันครับ แปลงของแปลง A เนี่ยหน้ากว้างจะอยู่ประมาณสัก 46 เมตรนะครับ ส่วนความลึกก็จะอยู่ที่ประมาณ 45 เมตรนะครับ ซึ่งเป็นแปลงที่สวยมากๆเลยนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่กำลังจะมองหานะครับที่ดินเปล่านะครับแล้วก็ต้องการที่จะสร้างโรงงานนะครับผมซึ่งจะเป็น mini factory นะครับแล้วก็ mini factory นี้จะต้องเป็น green factory ด้วยนะครับเพราะว่าที่ตรงนี้สามารถอนุญาตให้ปลูกเป็นโรงงานอุตสาหกรรมได้นะครับและที่สำคัญนะครับสามารถทำเป็นคลังสินค้านะครับเป็นห้องเย็นนะครับผมและก็ที่สำคัญที่ดีมากๆอันเดียวก็คือจุดกระจายสินค้า เพราะว่าจุดที่ตั้งของเราตรงนี้นะครับอยู่ตรงวังน้อย และก็เป็นจุดยุทธศาสตร์จุดหนึ่งนะครับที่จะเชื่อมต่อไปยังภาคเหนือ และก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้ดีมากๆนะครับเนื่องจากเรามีสาธารณูปโภคครบแบบนี้นะครับเพียบพร้อมนะครับให้กับเจ้าของโรงงานที่กำลังจะมองหาสถานที่ที่จะสามารถปลูกโรงงานได้ เราจะดูแลให้กับท่านทุก ๆ เรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในการยื่นขอกับแบงค์นะครับผมโทรเข้าหาเรานะครับผมและทีมงานก็จะช่วยดูแลท่านนะครับโทรหาผมที่ 0951955693 นะครับมาร์กนะครับขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ